เอาละคราวนี้กูพามันมาด้วยเลยไอ้จิมมี่ กูได้มีเพื่อนที่โดนหลอกด้วย ดูซิมันจะหลอกอะไรกูไอ้ผี มาแล้วจิมมี่ คราวนี้กูจะพามึงไปดูผี ไหนวะกูก็อยากดูเหมือนกันมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยผีเนี่ยเดี๋ยวมึงก็เจอมึงเจอแน่ไม่ต้องห่วงหรอกวันเนี้ยมันหลอกมึงแน่นอน ดูซิกูเอาเพื่อนมาด้วยมึงยังจะหลอกกูหรือเปล่าเนี่ยสักพักมึงก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้เว้ยไอ้จิมมี่มึงรู้ได้ยังไงว่ามันจะมีเสียงกิ่งไม้ผีมันจะบอกมึงก่อนหรือไงมึงเชื่อกูกูโดนหลอกบ่อยมันเป็น step อย่างนี้แหละไอ้ผีก่อนจะหลอกเนี่ย ฮะนั่นไงจิมมี่เสียงเหยียบกิ่งไม้จริงๆด้วยกูกลัวแล้วไอ้คอยมึงพากูกลับบ้านเถอะมึงไม่ต้องห่วงหรอกมึงหันหลังไปเนี่ยมันจะไม่เจอ มึงลองหันไปดูดิจริงเหรอมึงเชื่อกูดิมันหลอกกูบ่อย โอเคโอเคโอเคก็ได้ก็ได้กูจะลองดูนะ นับหนึ่ง สอง สาม ใคร มึงบอกว่า ไม่มีไงไอสัตว์แล้ว ตัวที่อยู่ด้านหน้ากูมัน คืออะไรอะ ไอ้ กูต้องทำยังไงเนี่ยไอ้คอย ไอ้คอยไอ้คอยมึงได้ยินที่กูพูดปะเนี่ยอ๋อ มันหายไปไหนวะแม่งทิ้งกู มึงทิ้งจิมมี่ทำไมไอ้ชิบหายแล้วยมบาลมารับตัวกูแล้ว
โอเค
วันนี้ครับวันนี้ฉันเดินพบกับมันเกมครับสเกลเกมต่อเดี๋ยวผมชอบเล่นนะครับในวันนี้นี่เราได้มาทำการเล่นตัวละคร Slender Man นะครับนะซึ่ง Slender Man เนี่ยทำไมดูเหมือนมันไม่ใส่สูทเลยวะที่จริงมันต้องใส่สูทไม่ใช่ อันนี้มันใส่ชุดเอลวิสออกมาเต้นเด้อนี่นะครับนะซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละคร mod นะครับไม่ใช่ตัวละครที่ผมสร้างนะครับบอกไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ต้องขอย้ำอีกทีนะครับถ้าเป็นตัวละคร mod คนก็น่าจะรู้นะครับว่ามันโหดขนาดไหนนะฮะ ซึ่งตาม story ตะกี้นะครับก็ตลกน่าดูนะครับเพราะว่าไอ้ข่อยนะครับคราวที่แล้วนะครับมันมาคนเดียวบ่อยๆมันชอบโดนหลอกนะครับคราวนี้มันเอามาเอาเพื่อนมันมานะครับบักจิมมี่เพื่อนข้างบ้านมันครับมาให้มันโดนหลอกแทนมันนะครับถือว่าตัวแทนตัวตายของบักข่อยนะครับซึ่งกวนตีนมากนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่าว่า Slender Man นะครับนะในเวอร์ชั่นฉบับ mod นะครับนะที่คนเขาสร้างมาจะโหดและเก่งขนาดไหนไปดูกัน เอาละครับมันเจอกับช้างดูนะครับดูซิว่าช้างมันจะสามารถสู้ Slender Man ได้หรือเปล่าแล้ว Slender Man มันทำอะไรได้วะเนี่ยเอาจะหุ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย มันคืออะไร เฮ้ย ตุ้มช้าง ตาย เฮ้ย พลังอะไรวะเนี่ยกูไม่เคยพบไม่เคยเห็น เฮ้ยเอาใหม่นะครับตะกี้แบบ เฮ้ย มันเฮ้ยเดี๋ยวมันก็เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอ่ะเฮ้ยมันโคตรเวอร์เลยพลังมันอ่ะ เอาละอ่ะเจอกับอาซีมาสามาต้นตะละกันนะครับเราดูสิดูภาพช้าใหม่ฟืบตูม นะครับตุ่ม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 โอ้โห ตาย อาซีมาสามาต้นตะอินวะ พวกเราโดนฆ่าตายเฮ้ย แม่งโคตรโหดโคตรโกงไอ้ Slender Man ไอ้ชั่ว อ่ะต่อมาเจอระดับโอดินนะครับนะโอ้โหบอกเลยว่านี่โอดินไม่ได้มีแค่ตัวเดียวเว้ยโอ้โห โดนไปแล้วนะครับมันคือพลังอะไรวะเนี่ยนะครับ โอ้โหโอดินโอ้โหยังไม่ได้ปล่อยพลังเลยดูดิ หอกปักตัวเองตายครับโอ้ยโคตรโกงนะครับดูดิ มึงคือใครวะเนี่ย Slender Man โหดสันรัสเซียนะครับดูดิทอแม่งตกลงมาดูดิค้อนตกโอ้โหโยเนียตามแทบไม่ทันนะครับนะ โคตรบ้า อ่ะเอาละคราวนี้ผมเอาชุดใจแอนมาแม่งเลยนะครับตอนนี้โอ้โหไอใจแอนทีใจแอนแล้วก็โอ้โหหัวหน้าของเผ่าไวกิ้งนะครับนะเผ่าไวกิ้งเหนือแล้วก็หลอดเล็กเคนซามูไรใจแอนแล้วก็โอ้โหยักษ์นะครับหรือว่าแท้งของพวกซอมบี้แล้วก็นี่เฮ้อตัวเต็งของเราผมคิดว่าไอ้ตัวนี้น่าจะสู้ยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันอึดมากๆนะครับของยักษ์เผ่านางฟ้าแล้วก็รถถังมึงมาได้ไงวะเนี่ยนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า Slender Man จะสามารถชนะได้หรือเปล่าดูกัน โอ้ย เฮ้ย ตายไอ้นี่ก็ตายเหมือนกัน เดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันแค่ วิเดียวเองนะวิเดียวเองนะวิเดียวเอ้าตกโอ้โหนะครับวิเดียว เฮ้ยตัวอะไรแม่งตกตะกี้ เอ้ามันตกนะครับนะ นะครับแต่แค่วิเดียวเองนะ มันจัดได้หมดเลยอ่ะ มันฆ่าได้หมดอ่ะภายในวิเดียวอ่ะ มันเร็วกว่าธานอสอีกนะเนี่ยอ่ะตอนนี้ผมตีให้มันอยู่ในขั้นสูงระดับ3แล้วอ่ะให้มันอยู่ขั้นสูงระดับ3แล้ว อันเนี้ยมันเกินเหตุไปแล้วไอ้ Slender Man เอาละครับต่อมาลองเจอกับพวกจอมโจรดูนะครับจอมโจร 1,000 บาทจอมโจรจากเผ่าผีตะวันตกแล้วก็จอมโจร15 บาทนะครับแล้วก็ไอตาซินนะครับแล้วก็ไอ้นี่ไม่ใช่จอมโจรแต่ผมอยากให้มันมาด้วยเฉยๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาละนะครับมันมีความร่วมมืออย่างหนึ่งดูสิ Slender Man จะสามารถ โอ้โหพาไปแล้วนี่โดนเลยนะครับหมอกแอนตาซินนะครับโอ้โหนี่ดูโดนโอ้โหจอมโจร 1,000 บาทโดนแล้วเหมือนกันตาย ไม่มีตัวอะไรแม่งหยุดมันอยู่เลยจริงๆนะครับขนาดใช้ความเร็วความวาร์ปสู้กับมันนะครับ ดูดิตกลงมาหัวทิ่ม โอ้ แม่งเอ้ยตาย เอาแหละคราวนี้เจอกับมนุษย์อวกาศดูนะครับว่าผมจะเอา barrier กันแม่งเลยดูซิว่ามันจะกันได้หรือเปล่าผมไม่รู้ว่าแม่งจะกันทันหรือเปล่านะเพราะ1วิมันฆ่าได้ประมาณ 5-6 ตัวดูนะ ดูนะอันนี้กด slow เฉยๆนะดูดิอันนี้ดูดิอันนี้กูกด slow นะเนี่ยดูดิ กูกด slow นะเนี่ยนะครับวิเดียวมันจัดได้หมดเลยอ่ะลองไม่ต้องนับดูนะลองไม่ต้องกด slow ดูนะผมจะไม่กด slow ดูไม่กด slow ดูดิวิเดียวอ่ะวิเดียวมันฆ่าทั้งแก๊งอ่ะมันฆ่าทั้งเผ่าได้เลยอ่ะ มันโหดเกินไปปะนะครับนะผมว่ามันเป็น unit ระดับพระเจ้าเลยแหละไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่แค่ขั้นสูงระดับ3แล้วแหละ อ่ะมึงเจอกับซุปเปอร์ชาวนาแล้วก็ปอบผีฟ้าเลยอ่ะธรรมะกับอัตธรรมร่วมมือกันอ่ะดูมันขนาดไหนอ่ะจนต้องแบบมาเจอกับโอ้โหสุดยอดไวร้ายที่โหดที่สุดตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะครับนะผมว่าตอนนี้มันโหดที่สุดแล้วแหละนะครับเรามาทานมาแล้วทุ่มไปโอ้โหดูดิสไลด์เลยโอ้โหกูคิดว่ากูสไลด์มันทันแต่ที่จริงกูก็ตายนะครับนะเรียบร้อยนะฮะโอ้โห ตาย ปอบผีฟ้ากู ซุปเปอร์ชาวนา เอาละครับต่อมาผมจะให้มันเจอกับพวกขั้นสูงระดับหนึ่งดูนะครับดูซิ ดูผมว่ามันตายดูดิดูดิดูดิยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลยอ่ะไอ้พวกขั้นสูงระดับหนึ่งอ่ะตายกันนะครับ วิเดียวอ่ะวิเดียวขอแค่วิเดียวมันเร็วกว่าธานอสธานอสคือมันไล่ดีดทุกตัวใช่ไหมล่ะดีด1 2 3 4ก็เร็วจริงอยู่นะครับธานอสดูดิดูดิ ฮีโร่บายกูเพิ่งตกลงมาจากพื้นนะครับ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับพวกเราลูซิเฟอร์นะครับซึ่งที่จริงมันมีแค่ตัวเดียวแหละแต่ผมอยากให้มันเจอเยอะๆดูนะครับนะซึ่งลูซิเฟอร์บอกพ่อข้าจะทำให้โลกนี้มันเป็นนรกให้ได้สเลนเดอร์แมนก็บอกว่าได้เลยแต่ก่อนที่จะผ่านนะกูบอกเลยว่ากูเคยตบหัวพ่อมึงมาแล้วนะครับตบ ลูซิเฟอร์บอกกูขอโทษนะครับนะพ่อก็คือพระเจ้านะครับนะดูดินะครับเคยตบหัวพ่อมันมาก่อนนะครับ ผมว่ามันเป็น unit ขั้นสูงแบบระดับพระเจ้าระดับ2เท่าธานอสแล้วตอนเนี้ยว่าผมให้แบบ ระดับนี้เลยอะตอนเนี้ย เอาละคราวนี้ผมจะลองให้มันเจอกับพวก unit ขั้นสูงรวมๆกันดูนะครับนะทั้ง3ระดับดูดิดูดิซุปเปอร์ปอบปีฟ้านะครับโอ้โหสปีดโซนิกแซนโอ้โหไททันนี่ไม่เกี่ยวนะครับนะแอสตามึงก็ไม่เกี่ยวนะครับแต่ก็มันผมจะมารวมๆกันดูครับนารูโตะโอ้โหเจวิลครับมาดิมึงมาดิไซตามะมามึงมามึงตายมึงตายมึงสเลนเดอร์แมนมึงตายเอาละครับตอนนี้คอสมิกคิงนะครับพุ่งไปก่อนเพื่อนโอ้โหโดนตัวไหนมึงวิ่งเร็วตัวไหนมึงพุ่งมาบินซูเปอร์แมนมึงตายก่อนเพื่อนแน่นอนนะครับตุ๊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 โอ้โห ตายตุ๊กโอ้โหดูเห็นมา มึงโหดเกินไปไหมเนี่ย ข้าคือลูกน้องของพระเจ้าเจ้ามีสิทธิ์อะแฮะอะไรไปนะครับ กูบอกแล้วมันเคยตบหัวพระเจ้ามาบักสเลนเดอร์แมนมึงเป็นแค่ลูกน้องเขาอันนี้มันคือระดับตบ บอสมึงอยู่เนี่ย ผมว่ามันต้องเจอกับอัลตราแซนขั้นพระเจ้าระดับหนึ่งแล้วแหละอ่ะดูซิมันจะสู้ได้หรือเปล่าผมว่าอัลตราแซนตายว่ะโอ้โหผมเห็นใจมันแทนเลยว่ะ ตายนะครับเอาแหละไซตามะร่าง2ไปเลยนะครับ3ตัวอ่ะ3ตัวนะย้ำว่า3ตัวเป็นระดับพระเจ้าระดับ1เลยนะครับนะไซตามะนะร่าง2อ่ะดูนะพุ่งไปนะครับนะวูบ คุณว่าใครชนะเดิมเลยว่า มันชนะนะครับนะดูดิเนี่ยลงมาเฉยนะครับชิวยังเลยเต้นเต้นเต้นจิกกะดิวจิกกะดิวจิกกะดิว ลองดูแบ็กแฟตดูนะครับดูนะปุ้งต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 ุ้งโอ้โหแบ็กแฟตบอกกูแทบจะไม่ได้ปล่อยอะไรเลยนะครับช่วยด้วยนะครับ แล้วจะกระดูกอ่ะและตัวสำคัญนะครับตัวนี้นี่เกือบได้ไปอยู่ในระดับ เท่าเทียบเท่ากับธานอสเลยนะแต่มันช้ากว่าธานอสนะครับนะนั่นก็คือเทพเจ้าไร้นะครับนะซึ่งที่จริงมันก็บอกเลยนะครับว่ากูไม่ใช่เทพเจ้าไร้กูโดนดัดแปลงมาจากโลกอนาคตกูชื่อฟิวชั่นนะครับนะแต่คนสรรเสริญมันก็ยังเรียกเทพเจ้าไร้อยู่ดีนะครับเหมือนคนดูทุกคนนะเอาละมาดูกัน ดูดิตายนะครับ แม่งกูไม่เคยเจออะไรแม่งเร็วขนาดนี้มาก่อนนะครับนะส่วนสเลนเดอร์แมนก็ตายเหมือนกันนะครับนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตได้แล้วนะครับว่าตอนนี้สเลนเดอร์แมนก็เหมือน unit พระเจ้าทุกๆตัวอึดตอนถ้าเท่ากันทุกๆตัวนะครับโดนพลังของ unit ระดับพระเจ้าทุกตัวก็ตายเหมือนกันนะครับไอสเลนเดอร์แมนแต่ประเด็นก็คือมันเร็วกว่า มันตีได้เร็วกว่าทุกตัวนะครับที่ ผมเคยเห็นมาเลยก็ว่าได้นะฮะ แล้วตัวต่อมาก็คือธานอสนะครับซึ่งตอนนี้พี่แกอยู่ใน unit ที่สูงที่สุดแล้วนะครับนะสูงบนเพดานที่สุดแล้วแต่ตอนนี้เกิดการชิงตำแหน่งกับสเลนเดอร์แมนนะครับมาดูกันนะครับว่าธานอสผู้ที่เป็นขั้นพระเจ้าระดับ2ตอนนี้นะครับนะ เจอกับสเลนเดอร์แมนจะเป็นยังไงนะเอาละมาข้าจะดีดนิ้วใส่เจ้าช่างโอหังติโอ้ย เห็นได้ชัดนะครับคุณเห็นได้ไหมตะกี้คุณเห็นไหมว่า สเลนเดอร์แมนปล่อยก่อนธานอสสเลนเดอร์แมนปล่อยก่อนธานอสนะครับนะถ้าดูจากตะกี้ผิวเผินแล้วนะครับแต่ตะกี้มันขึ้นว่าธานอสชนะแต่เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันจะหันเหไปฝั่ง blue อยู่แล้วนะครับ แต่ดูใหม่ดีกว่าอ่ะเอาละครับทุกคนดูใหม่นะดูใหม่นะผมจะกด slow ไปฟืบติเห็นไหม ขวาโดนก่อนนะครับธานอสโดนก่อนก่อนที่จะดีดนิ้วนะครับนะ เรียบร้อยว่ะตาย แอะตายนะครับ โอ้โหนะครับ ถึงว่าตอนนี้ผมว่ายังวัดผลไม่ได้นะครับว่าจะให้มันเป็นขั้นพระเจ้าระดับ3หรือเปล่านะครับสำหรับ Slender Man ผมว่าถ้ามันชนะธานอส3ตัวภายใน1วิได้นะครับนะในขณะที่ธานอสก็สามารถดีดนิ้วได้เร็วเหมือนกันถ้ามันสามารถชนะได้ผมให้มันเป็น unit ขั้นสูงสุดของขั้นพระเจ้าแล้วแหละนะครับนะก็คือ unit ขั้นพระเจ้าระดับ3นะครับนะมาดูกันนะครับเอาละมาดูกันนะครับความเร็วของ Slender Man นะครับว่าจะเร็วแค่ไหนนะครับกับธานอส เฮ้ย มันฆ่าได้ไอ้สัตว์กูงงเลยกูไม่คิดด้วยว่าจะชนะนะครับ เฮ้ย โอ้โหตายอย่างนี้ ท่านบอกโอ้กูยอมจำนนมากเอ้ยโหดเกิน เฮ้ยมันสามารถชนะธานอส3ตัวได้2ตัวก็เวอร์แล้วนะ อันนี้3ตัวเดี๋ยวก่อน มันเป็นไปได้ไงอ่ะธานอสเป็นถึงขั้นพระเจ้าระดับ2นะครับดีดนิ้วแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตาย เจอ Slender Man แม่งเร็วกว่านะครับโอ้โห นะครับโอ้โหนี่แหละเหมาะที่จะเป็นระดับขั้นพระเจ้าระดับ3นะครับตัวที่โหดที่สุดในเกมแล้วนะครับณตอนนี้นะฮะ ธานอสถึงกับแบบโอ้โหก้มหน้าแบบโอ้โหปิดตาแสงแดดฉันไม่อยากเห็นแล้วฉันยอมแพ้นะครับโอ้โหแล้วก็ ผมจะให้คุณวัดความเร็วกับธานอสอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อหลายคนสงสัยว่าแบบเอ้ยพี่มันไม่ควรจะไปอยู่ในระดับพระเจ้าระดับ3ได้นะผมบอกความเร็วนะครับนะมันเร็วกว่านะครับแล้วอีกอย่างมันควบคุมได้กว่าก็คือ มันตีทีหนึ่งอ่ะมันตายได้หลายตัวกว่าดูนะอย่างกับช้างนะ1วิ2วินะคะชุดนี้2วิเปรียบเทียบกับธานอสนะเดี๋ยวจะเล่นธานอสดูเปรียบเทียบกับธานอส3วิได้อ่ะ3วิ4วิได้อ่ะธานอสช้ากว่านะครับนะ แต่ Slender Man ก็คือมันปล่อยปิ๊บปิ๊บปิ๊บปุ๊บตายนี่แล้วอีกอย่างมันควบคุมได้หลายอย่างนะครับนะมันจัดได้เร็วกว่านะฮะ เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่า Slender Man เหมาะจะเป็นตัวที่โหดที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วนะผมว่านะครับนะเป็น unit ระดับพระเจ้าระดับ3ดูดิแถมมันยังวิ่งเร็วด้วยนะครับแล้วมันก็เป็นความอึดที่มันมีความอึดอยู่ในระดับพระเจ้าด้วยนะครับมันโคตรอึดตัวอะไรก็ไม่สามารถจะตีมันเข้าแทบจะได้เลยครับถ้าไม่ใช่ unit ระดับพระเจ้าด้วยกันหรือว่า unit ขั้นสูงระดับ3ก็ มันก็ตีตัวอื่นก็ตีแทบจะไม่เข้าเหมือนกันนะครับแต่ส่วนของธานอสเนี่ยมันต่างกันนะครับธานอสคือไอ้มันม่วงเนี่ยมันดีดนิ้วครั้งเดียวมันใช้อาวุธมันนะครับมันดีดนิ้วครั้งเดียวได้ก็จริงนะครับแต่ประเด็นก็คือมันวิ่งช้า มันไม่ได้อึดอยู่ในระดับพระเจ้าอ่ะมันไม่ได้มันมีความอึดอยู่ในระดับแค่ประมาณขั้นสูงระดับหนึ่งเองนะครับสำหรับตัวธานอสเนี่ยมันไม่ได้อึดมากขนาดนั้นนะครับมันเป็นเหมือนคนแค่ถือ Infinity Gauntlet ถุงมือแค่นั้นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นพลังมันไม่มีหลายอย่างเท่ากับ Slender Man นะครับเพราะฉะนั้น Slender Man มันครบเครื่องพูดได้ง่ายมันครบเครื่องดูดิโดนดีดอะไรไปนะครับนะส่วนเอาปากคามึงนะครับ Slender Man พอเห็นนะครับนะ เพิ่ <laughs> งเดินมาจากเขานะครับโอ้โหนะครับเสียดายครับตายเฉย แล้วสำหรับวันนี้ในการเล่น Slender Man ของเราก็จบเพียงเท่านี้แหละนะครับนะซึ่งเป็นเหมือน Slender Man ร่างเอลวิสเลยก็ว่าได้นะครับมันไม่เหมือนใส่สูทอะ <laughs> นะครับนะแล้วก็ผมอยากลองอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสู้กับ unit อมตะนะครับซึ่งเราจะไม่ได้เห็นพวกมันบ่อยๆนะครับเพราะว่าผมไม่อยากเอามาจัดอันดับด้วยหรือว่าเอามาเล่นสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่ตายใช่ไหมล่ะลองเจอกับนางฟ้าดูนะครับเพราะว่าตอนนี้เรา มันอยู่ในขั้นระดับ SLENDER MAN แล้วอ่ะเป็น unit ที่แบบโหดที่สุดระดับพระเจ้าระดับ3แล้วอ่ะมันอาจจะฆ่า อัน unit อมตะได้นี่โดนแล้วโอ้โหไม่ตายอยู่ดีว่ะไม่ตายนะครับนะอย่างนี้คือไม่ตายนะครับนะ นะครับไม่ตายนะครับใครตายก่อนนะครับนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ตายเหรอเป็นไรอ่ะ เฮ้ย เอ้าทำไมแข็งตายอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เอ้า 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 มีสองตัว อ๋อ กูลืมเอา spawn ตัวนั้นออกแต่มาที่ตรงนี้ก่อนเอ้า ชนะนางฟ้าชนะ unit อมตะได้เหรอเฮ้ยต้องเป็นระดับพระเจ้าระดับ3นะครับ จัด unit อมตะได้
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ